วันนี้จะมาแจกพิกัดแหล่งซื้อเคาน์เตอร์แบรนด์ที่กวางโจวที่ถูกมาก La Mer อันนี้ 3,500 Bioderma ในราคา 500อ่ะทุกคน และยังมีพวกน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์แบบจิ๋วๆ ส่วนพิกัดร้านนะคะ ร้านชื่อว่า harmay นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าว่าสาขาที่กวางโจวนะคะ จริงๆมีหลายสาขานะบอกว่าที่นี่เคาน์เตอร์แบรนด์ถูกมากขวดนี้ในราคา 239 บาทอะทุกคน แล้วใดๆก็คือมีหลายแบรนด์เลยค่ะ ยันกระทั่งคือแบบ La Mer ก็มีด้วย ใครชอบน้ำหอมจิ๋วๆนะคะ ขอแนะนำมาที่นี่เลยทุกคน ก็คือมีพวกแบบ Dior tester อันนี้ประมาณ 200อะแก Tom Ford เอ้ย2,100แล้วก็จะมีน้ำหอมหลาย ๆ แบรนด์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Miss Dior หรือว่าจะเป็นพวกโค้ชราคาแบบดีมาก ๆ ใครไปแล้วของแท้ของปลอมมาคอมเมนต์กันด้วยนะลิปก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 35 หยวนค่ะทุกคน จะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะ หรือว่าจะเป็น YSL feel คือแบบเคาน์เตอร์แบรนด์เลยจ้า เขาจะมีทั้งหมด 2 ชั้นนะคะทุกคน ผลิตภัณฑ์จากศีรษะ ชานงชาแนล ลามงลาแม YSL แบรนด์ต่างๆ Clarins ก็มา นี่คือน่าตุนมาก Bioderma แบบประมาณ 400กว่าบาท Malone ก็มีด้วยนะ ใครมากวางโจวนะคะ พิกัดจะอยู่ที่วันลิงหรือว่าจะดูสาขาอื่นได้ทางเว็บไซต์ได้เลยจ้าถูกมาก